ครับผมช่างวิทย์ Car parking นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนซื้อรถ F หนึ่ง ตัวใหม่ ตัวท็อปเลยนะครับ เสียงผมอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ ผมไข้นะครับไม่สบาย นี่ผมจะมาสอนซื้อตัวนี้นะครับนี่มันเท่เลยนะ นี่นี่คือตัวเก่านะแต่ก็นี่คือตัวใหม่ สอนซื้อแบบไม่ใช้สคริปต์ด้วยนะครับตามตามได้เลยไม่ต้องโหลดไฟแตกไฟวิบัติไฟอะไรไอ้ยุ่งยากนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนเข้าแอป จี จี ก่อนเลยนะครับจะเรียกรถคันไหนก็ได้นะ อันนี้มันไม่เกี่ยวกันเลย กดนี่การเออเลือกเกม Car parking กดเฟืองค้นหาที่ไอเกม Car parking นะครับ กดเลือกความจำ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกเป็นอันนี้ เอ็ก เอ Code App นะครับ อันเดียวนะ อันอื่นนี่คือเอาออกไปเลย สมมติคุณติ๊กอันนี้ไม่เหมือนผมผมก็เอาอันนี้ออกนะครับ อันมันมีเครื่องหมายติ๊กถูกไว้แค่อันเดียว กดบันทึก กดเครื่องหมายค้นหา กดค้นหานะครับ ใส่เป็นเลขแปดสิบห้า กดการค้นหาใหม่ ค่านี่คือ ดี วูด นะครับ ดี วูด สีฟ้าอันที่สองนะครับ ไป นี่ พอเสร็จแล้วให้คุณกดอันนี้นะครับ ในรูปดินสอนะครับ กดไป ใส่เป็นเลขสามห้าเจ็ด กดใช่นะครับ แล้วกดกากบาท แล้วก็กด New Car ซื้อรถนะครับ งั้นทุกคนมาที่รถคันที่สิบเก้านะครับ เรียกรถคันที่สิบ สิบ สิบเก้า สิบ นี่ครับ สิบเก้า นี่ครับ สอนซื้อรถ F หนึ่ง เงินในเกมนะครับ ผมขอแคปภาพไว้ตามปกคลิปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวแคปไม่ติดอีก อ่า แคปติดแล้ว แล้วก็กดซื้อครับ กดซื้อถึงเงินมันก็จะลดไปนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่มันอาจจะมีเสียงบั๊กนิดนึงนะครับ ทุกคนเข้าแอป จี จี ใหม่นะครับ กดรูปดินสอ ใส่เป็นเลขแปดสิบห้า กดใช่ กากบาท แล้วก็กดซื้อรถคันนี้อีกครั้งนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ มันก็จะอยู่ปกติเลยไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่ แล้วเราก็กดขายกดขายได้เลยนะครับ นี่ F หนึ่ง ใช้แอป จี จี ขับได้ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ